พามาเบิ่งบักแตงไทยพี่น้อง แตงไทยยายพ่วง ปลูกไว้หน้าทางเด้อจ้ะบ่เป็นตาได้กิน เรามาถางหญ้าเสียหญ้าออกดินแกนๆเนาะแม่ยายพ่วงเนาะ
เกณฑ์ ดินเกณฑ์เสียหญ้าออกเป็นว่า
เออ
ปานนั้นก็ยังบ่อันนี้
ได้พันธุ์มาแต่ไสนี่แม่ยายพ่วง
ก็พันนั่น ก็ของมึงแน่แม่นบ่เอามาน่ะ
บ่
ของมึงแน่ก็ของกูกินแน่ไผซื้อมาก็มีกิน
โอ้
กูก็เอาไว้เบิดซุใน
อืม
บ่ได้เอา จักเม็ดได้ว่าแต่พากิน
จ้า
หลายหนึ่ง
นี่หน่วยซ้ำนี่พอดีตำเนาะ
ปลูกก็บ่ นี่ครับน้อยๆตำ
ตำใส่ใบบักทั่ว
กูเอาหาไปตำที่หน่วยที่มันบ่เป็นตะสุกงอๆแง่ๆมันเอาไปตำ
หน่วยงอๆเนาะ
น้อย กูเก็บมาให้พวกนี้ตำนี่
เออ สุกแล้วตัวนี้ล้นควรแล้วบ่ไม่ใช่พ่วงนี่เอ
เออเนี่ยตอนนี้รถปวดแล้วนี่แต่ก็ยัง
อนี่แตกเลยนี่พี่น้อง เอาแบบจังสีมันจังสุกหวานเนาะ
ก็ กูไปมื้อนั้นมันก็แตกคือกันเด้กูบ่ทันได้หล่นขวดน่ะกูปลูกมันแตกในดากมันแหม
บ่ เอามัน คือแตกเหรอ
มันแตกในดากมันเบ่งเห็นบ่
บ่ มันเบ่งแห้งเนาะ
ปุ๋ยก็ใส่อยู่สองเถื่อมันหักบ่งามน้ำดินจ่อยเอ้ยคันมันงาม
บ่
หาหม่องไปบ่มีดอกปลูกที่ปานนี้น่ะ
แนมเบิ่งบ่เห็นหยังได้ทีแรกว่าเรามาเฮ็ดหยังไม่ใช่พ่วงนี่อยู่ข้างเฮือนเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ
แต่ว่ากูว่ากูเชิญตั้งแต่ติดต่อคนกูถามกูเสียหญ้าอยู่นี่
เออ
เฮ็ดอีหยังอันนั้น
<laughs>
โอ้ย ยายหญ้าละว่ะ
ถามเราซุมื้อเราเฮ็ดหยังคือ ทางเสียออกแปลนดีแท้ อันทางนี้เป็นหยังนี่ไม่ใช่พ่วงนี่
แต่มันขึ้นแล้วมันสิมานะ
อันนี้อีหยังนี่
ง่า
ง่า
เออง่าเอามาหว่านแกงๆน่ะ
ทางนั้นสิเป็นบักทั่วเนาะ
แกงมัน
บักทั่วอีหยังนั่น
ปี
ทั่วปี ยามใดมันสิเป็นหน่วยบักทั่วปี
คุณแล้วล่ะเกี่ยวเขา
บ่
แต่ว่ากูอยากมันปลูกก้อนเนี่ย
โอ้ บ่ อันนี้ ปลูกโดนเติบบ่มีพวกหึได้จับเวลาบ่ 3 เดือนบ่
ว่าบ่
บักแตง
โอ้ย ประมาณสอง
2 เดือนกว่า
สามอยู่ดอกสามอยู่ดอกเรือมันสิเป็นหน่วยสาม
เพื่อมันสิสุกเนาะ
สาม
อืม
โอ้ยหนวดมันงามเลยได้นี่ต่อกูสีฟัดกูมันน่ะ
อ่ะ บ่
เออ
โอ้
ตอนนั้นบ่งามได้เนี่ย
เออเออ มันได้กินอาหารเสริมเนาะ
เห็นบอกกูหิวมากเพิ่งกระเตกไหม
ข่อยนั่งแนมอยู่ข่อยว่ามีพ่วงสีดอีหยังเนาะข่อยว่า
กูจับเบิ่งแล้วมันบ่ทันหล่นน่ะ
สีดอาหารเสริมบ่
เครือเก่าได้น่ะเครือเก่าได้น่ะหมู่มันตายเครือนึงยังว่า
เออ
บางทีเราปลูกครั้งแรกนั่นเต็มเบิดได้จ่อย
บ่
เออมันเกิดสองขุมเท่านั้นมันแกน
เอา แกนเนาะ
เออมันแกนแห้ง
ดินผสมใหม่ ดูเสียหยาขนาดเด้อผู้เฒ่าเด้ออุ้ย
โอ้น้อยๆเล็กๆเอาออกเบิดได้เศร้าเสียแล้ว
พี่ สุกเต็มอยู่พี่เหลืองแล้วเนาะ ปีนี้อยู่สวนบ่ได้ปลูก
เหลืองเลยเด้อสองสามมื้อมาเบิ่งอีกเดี๋ยวก็หล่นขวด
ปีนี้เดี๋ยวสิซื้อน้ำไม่พ่วงนี่ละในมันไปปลูกไว้แนวเจ้าของดับแนวแล้วพี่น้อง
ว่าให้ซื้อเด้อ
เอาไป
ลายหนึ่งเอาไปปลูก
อันปลูกไว้กิน
มึงว่ามันซ่องอยู่บ่นั่นบักทั่วปีน่ะ
ฮะจักแล้วข่อยบ่เคยปลูกถั่วปี
แต่ว่ายอดมันงามอยู่ได้ล่ะน่ะ
บ่
เออยอดมันไปอยู่
ข่อยปลูกบักถั่วอุ้มนั่นข้าวเดียว ถั่วอุ้มข้าง
ปลูกเบิดได้แถวพุ่นน้ำท่วมเบิดอันนี้
อืม
มันมี เราหอกน่ะ
ได้มานำเอยเตยนั่นเป็นหน่วยไว้แห้งดกพร้อม กล้วยบ่แม่นมีแก่อยู่บ่แม่ยายพวง
บ่มีดอกมีเครือหนึ่งคืออยู่หั่นเครือหนึ่งกูเอาเมื่อเลย
บ่ เออ พอได้กินเนาะ
ตากไว้ให้บักย่านกิน
บ่
เด้บักย่าน
กล้วยตากบ่
เออตากไว้นะหั่นนั่นมันเมื่อยมามันมาแต่เฮ็ดงานเฮ็ดหยังมันก็ไปแวกินเทื่อละกำ
อ๋อไว้ให้ลูกกิน
ตากไว้ให้มันกิน
อืม
กินดี
กล้วยแล้วก็ปลูก
มันกินของหวานดีนะ
อืม
ใช่แล้วหน่อย
ใกล้สิสุกแล้วล่ะเนาะ อู้อันซ่อนทางนี่ก็งาม อยู่หันน้ำท่วมเนาะกล้วยก็ได้เนาะ
ว่า นั่นล่ะฟังแกนๆปีกายนี่
อืม เออ
หัดให้บักจอมปลูกมันก็พูดบ่เป็นกูก็มาเฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดบอกมันน่ะนะเลยบ่เป็นเรื่องเป็นสา
จ้ะ หมากงูเหี่ยวข่อยกินบ่ทันนั่น
กูเลยบ่อยากได้ต่อยหมาก
เออ
บ่มากแม่
พ่อเต้เลามักจั่งว่าข่อยปลูกอัน
กู บ่ได้ถางกูถางลงไปได้เทื่อหนึ่งกูตัดออกกูเอาไปเฮ็ดพืช
เดี๋ยวข่อยสิมาถางข่อยกำลังถางทางนั้นแล้ว เดี๋ยวสิถางออกให้มันเป็นแปลน
บ่มีแฮง
หม้องแดนนี่
อันบักบัวนี่ก็เอาว่าเอาให้มันขึ้นในหั่นน่ะ
อืม มันสิถางถือเครือบักถั่วเจ้าติ
มันเลิกๆจักหน่อย
เออ
บ่ถือมันไปน้ำปลานั่นล่ะ
อ่า
มันไปน้ำปลานั่นล่ะแล้วมันเป็นหน่วยก็เก็บกินน้ำปลานั่นล่ะ
ปลูกแล้วได้ย่างส่ำนี้ก็มีความสุขได้เนาะยายพวงเนาะ
นั่นนี่ก็ดีได้ปลูกอยู่
เออส่ำนี้ก็ดีแล้ว
ไก่เคียเบิดปลูกบ่ได้
บ่ อันไก่ข่อยเอาให้ไปยังอยู่บ่
ย่างก็บ่มานอนโลก
บ่
เอานอนโลกคืนหนึ่งเอานอนทุ่งคืนหนึ่ง ปล่อยอ่อนแล้วก็หานอนอยู่นำมื้อนั้นน้ำปลานี่แหม
<laughs> เออ
เหยื่อก็บ่กินเลยสองสามมื้อ
บ่
เดี๋ยวนี้บ่เห็นมากิน
รถ
หากแนมเห็นอยู่
อืม
นั่นรอยแจ้นั่นล่ะนำมื้อนั้น
รถก็หลายคัก
ตายตัวหนึ่งเด้อต่อ
บ่
เอาไปหอดแล้วว่าเอาวางลงทุมเทออกว่า มันตกลงแห้งบ่จับ
อืม
แล้วว่าตกตายเลยว่ามื้ออื่นเช้ามันสิฟื้นบ่
บ่ บ่คืนซ้ำ
ไปเบิ่งตายเลย
เออ
แกไก่อันนี้
เอาไก่ให้เรา
มันซอกกว่า
ไก่ไผบุมาอยู่นำมาไข่ใส่ไว้บ่เจ้าของบ่อยากเลี้ยงไก่มันเคลียร์สวนก็เลยเอาให้เราไป โอ้ยบ่ได้ยินอิหยังดอกพี่น้องเสียงดังแฮงรถไกลทาง ข้าวโพดก็ปลูกมันหักบ่เกิดบ่ เสียบไป
สองเทื่อสามเทื่อน่ะ มันเกิดบ่ได้มันแกน
เออ
นี่มาย่องใส่ปุ๋ยมื้อไหนมันบ่ตายจ่อย
อืม
อีกสองหน่วย
ซุปีเป็นป่าหญ้ารกๆเนาะ มาถางออกก็ได้ปลูกก็ได้กิน
โอ้ยมันเฮ็ดบ่คือต่อยเอ้ยกูก็มาคุ้มปลูกไปซื่อๆ
อืม
เฮ็ดอิหยังก็บ่คือบ่พูดขี้ดินก็บ่คือจังซี่
ดุเฮ็ดก็ได้พอได้กิน
อันเทลงน่ะมันเท ข้ามไปทางอีต่อยแน่หน้าทางพุ่นเออข้ามบ่เป็นหยังดอกมันหนทางอยู่วางว่า มันเทไป
นี่ว่าสิถมก็คือจั่งเขาสิมาเฮ็ด ทาง ก็เลยบ่ถม
เด้นั่นเด้มันแตกแล้วแดงมันนั่นรักอยู่ อีน้อยนี่
อืม ลักแดนมานี่เนาะ
เออแดง
คนละหน่อย
โอ้ยแดงไปพุ่นนั่นล่ะ
เออ
พุ่น บ่ฮอดกกพร้าวกูกะว่าสิฮอดกกพร้าวมันบ่กล้วยพอดีถึกต้นกล้วยพอดีว่ะ
เออ วัดแทนวัดกันเรียบร้อยเนาะ
มาแล้ว
หมากข่อยงามแฮง เบิ่งติล่ะ
เออ มากไหม
2 ปีเด้
อุ้ยบักพากันเกี่ยวมาแล้วก็โทกันก็ไม่ใหญ่โอ้ยแต่แม่กูเกี่ยวน้อง
โอ้บ่แม่น 3 ปี3 ปี
ของอีต่อยพุ่นมึงเนี่ยท่วมหัวก็มีแล้วว่ะ อีหนามันก็มากได้นี่ทองได้นี่
แม่นปีหน้าคือสิหมากอยู่ถ้าเขียวเด้อผู้เฒ่า
เอ้ยเกี่ยวบ่ตี
<laughs> เอา
แต่ว่าน้ำแรงได้ซื้อคือเก่ามันบ่มี
ลูกค้ามาอีกแล้ว
น้ำแรงเป็นบ่นี่
ยามแล้งเขาก็ อันนี้ไว้แต่ยามผีบ่แม่นบ่ เบิ่งแล้วแม่ใหญ่พวงไม่ข่อยไปขายของก่อนลูกเฮ็ดอันหนูอยู่ ขอบคุณแม่ใหญ่พวงเด้อเดี๋ยวไปโอ้ลูกอยู่นั่น
คือ เออ คือว่า สิกินมีหยังได้มื้อนี้
บ่เอาก็มาเก็บเอาติละนั่น
ถ้าคุณบ่ทันเป็นหน่วย
นั่นกล้องเอา
บ่คักบ่ได้เลาะเบิ่งกระตา
มันมีหน่วยอ่อนบ่
กูคิดหลายมื้อแล้วกูว่าสิกินเมียงบ่เนาะ
กินเมียงบักอันนั้นแหละ
มันบ่มีแนวอยากแหม
กินกับข้าวก็แซ่บได้ตำเมียงหัวสิงไข่มัน
ไปว่านี่แล้วเราพากันว่า โอ้กินงานสำคัญ
เดี๋ยวมันก็ปก
มันบ่งาม แต่ว่ายอดมันงามไปสิว่าปลูกมันนั่นแล้วยอดมัน
ไปขายของก่อนพี่น้อง ย่างมาเบิงยายเรามาเบิงสวนเรา งามเสยแหมปลูก ของเจ้าของยังหกอยู่ <laughs> สิได้มาถางออกละ กำลังถางหม่องนี้ออก ถางคอยเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยพี่น้อง บ่ฮู้ใช้เครื่องตัดหญ้า นี่ จนได้ปลูกใส่กระถางเอาหญ้ามันเกิดคักแน่ หน้าฝน ถ้าบ่ปลูกใส่กระถางก็บ่ได้กินพี่น้อง นี่บักฮุ่งกระดกดีพี่น้องเก็บไปแต่พี่ละ โอ้ยหนอนมาเจาะละ บักฮุ่งก็สุก เก็บบักฮุ่งสุกไปกินอยู่ หญ้าก็ขึ้นหลายหน้าฝน พ่อใหญ่ใส่แล้วถ่ายน้ำกบ เปลี่ยนอาหารตรงใหม่คือจังตรงขึ้นเนาะ
อืม
บางหันอาหารบ่ถูกสูตรอาหารบ่ดี
ไอ้ตัวมันกินอยู่
มันก็บ่ใหญ่กบหลังเลยพี่น้องนี่
ปกติบ่กินเลย
จ้ะ
บ่เก่าบ่ดินแล้วมาให้บ่กินเลยปลาดุกหังบ่กินเลย นี่ฮะ
อุ้ยตัวนั้นดำๆคือใหญ่กว่าหมู่แท้ ปกติบ่มันสิใหญ่ส่ำนั้นล่ะบ่กบ
เออมันจอยเป็นเอาอันอื่นมาให้เป็นอาทิตย์ จอยแข็งแรงเลย
กบจ่อย
ตายบ่บัดนี้ เปลี่ยนตัวใหม่
ลองเปลี่ยนสูตรอาหารตัวใหม่ก็
เปลี่ยนตัวเคยใช้แล้วบ่งั้นตัวเคยใช้ประจำมันเบิดก็เลยไปซื้อ มาชั่วคราวมันเบิดบ่กินเลย กินอยู่มันนั่งกินบ่ดีแล้วก็ กินไปก็พอปานนั้น จ้อยแข็งแรงอยู่ กินแล้วก็จ่อยลงจ่อยลง
บ่ใหญ่ขึ้นกบนี่มันมาเบิ่งแปลกตาขึ้นเลยได้นี่
รีบ
ข้าวเดียวใหญ่
เลยไปเอาตัวเก่ามา แบบเก่ามาใส่จากมือแล้วนี่ 4-5 มื้อ ตรงขึ้น
บ่อนี่200กว่าโตพี่น้อง ที่แรกนับว่า300นั่นล่ะ บาทนี้เพิ่นมาแบ่งเอานำ30โตตัวละ3 บาทที่แรก ก็เลยเหลืออยู่200กว่าโตไว้เป็นพันธุ์ต่อไปอู้ต้นนี้เอฟกว่าหมู่เลย มีพอเอาไปใส่บ่อนั่นสองสามโตเลยได้นี่
สองตัว
หนึ่งสองสามต้องคาดเรื่อยๆกบ หมูใหญ่ก็ไว้แต่ใหญ่จ้ะ
สิเลี้ยงไว้จัก3 บ่
เจ้าของ เลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำ สิเลี้ยงไว้ขายกบเนื้อนำจ้ะ ต่อไปนี้แต่ว่าผู้เพิ่นจองกบน้อยไว้ก็เหลือสองสามเจ้า เจ้าละ300แค่นั้นล่ะ เหลือหันเจ้าของก็สิเอาไว้เลี้ยง นี่ต้นนั้นใหญ่กว่าหมู่เนาะตัวสีดำๆนั่น
อันนั้นเพิ่นบ่เอาดอกบ่จ๊ะ เออ
อัน
เออเขาจับให้
ผู้ใหญ่สมยศบ่
เออ
เออ
ขึ้นมาคือเก่า
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องว่าแต่ลูกชายบ่อยู่ขายของให้ เดี๋ยวเบิ่งหมากนำก่อน หมากก็งามโพดขึ้นสูงสัดขึ้นขนาดเลยได้น้ำขี้กบบัดนี้ กล้วยเล็บมือนาง ก็เครือใหญ่คักแน่ นี่ หมาก3 ปี ปลูกไล่เลี่ยกันกับทุเรียนจ้ะ เบิ่งทุเรียนอีกก่อน แต่ละช่วงนี่สิใหญ่ต่างเก่าขนาดได้พี่น้องแต่ละคลิป <laughs> พี่ต้นมัน สมบูรณ์ขึ้นคักอยู่